โครงการติดริมทะเลบรรยากาศรีสอร์ทแบบเนี้ยดีไซน์ลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
บ้านหรูน่าอยู่มากเลยนะคะ
<laughs> ครับเราก็ตั้งใจออกแบบมานะฮะให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตครับทั้งสะดวกสบายทั้งริมทะเลได้พักผ่อนด้วยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปอ่ะมาถ่ายรูปหน่อยมา
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ
รูปกันถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับยังไงตามสบายนะครับ
ค่ะขอตัวกันค่ะไป
ฉันบอกให้แกอ่านข้อมูลโครงการเนี่ยอ่านหรือยัง
อ่านแล้วครับ
โอเค อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย อ้าวสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มา นะครับ
เป็นโครงการที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราเดินดูรอบๆบริเวณบ้านสวยมากเลยค่ะ สงสัยว่าคงจะต้องจองสักหลังแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นนี่ต้องรีบแล้วนะครับเพราะเห็นว่าเหลือแค่ไม่กี่หลังเองครับ
อืมแน่นอนเลยค่ะ location ดีขนาดนี้ใครจะปล่อยให้หลุดมือได้ล่ะค่ะ ยายแอ้เนี่ยเขาชอบทะเลมากเลยนะคะ พอรู้ว่ามีโครงการดีๆบ้านริมทะเลแบบเนี้ยสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
<laughs> ส่วนธงเนี่ยนะครับเขาเป็นคนดูแลโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นเลยครับ
เก่งมากเลยค่ะ
<laughs> ธง เดี๋ยวพาคุณแม่เนี่ยเขาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆสิ ธง
ครับ
เดี๋ยวพาคุณแม่เขาไปเดินดูรอบๆนะเขาจะได้รู้เรื่องโครงการของเราด้วย
อ๋อ ครับครับ เอ่อ ทอมทอม เดี๋ยวไปกับฉันด้วยนะ เออคือรายละเอียดบางอย่างเนี่ยทอมก็จะอธิบายได้ดีกว่าผมนะครับ เชิญครับ
เดี๋ยวดิฉันไปเป็นเพื่อนคุณแอ้ดีไหมคะ
อืมก็ดี
เชิญครับเชิญ เอ่อ ถ้าคุณแอร์สนใจเรื่องบ้านเนี่ยถามไอ้โทมนายมันดูนะครับ เพราะผมเองเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ไม่สนใจหรอกค่ะ
งั้นก็ดีเลยครับ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นผมว่า เราแยกกันเดินดีไหมครับ
แยกกันเหรอคะ
ผมว่า แกไม่ต้องว่าอะไรทั้งนั้นไหลทม คุณจ่าครับ ผมว่าเราสองคนไปเดินเล่นกันดีกว่านะครับ
แต่ว่าฉัน
ดีเลยค่ะ ฉันก็เห็นด้วย
คุณแอ้
เราไปกันเถอะคุณธง ไปกันนะ
คุณแอ้ คุณแอ้
ผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราไปทางโน้นกันดีไหมครับ เชิญครับ
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไป ปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง